สวัสดีครับ ผมเป็นข้างแว่นถิ่นใต้ ชื่อน้องเอ็นดูครับ ผมมีหน้าที่เป็นทูตแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ให้คุณได้รู้จักประจวบคีรีขันธ์ Hidden Wow จังหวัดประจวบคีรีขันธ์มี 8 อำเภอ แต่ทุกคนรู้ไหมล่ะครับว่า ทุกอำเภอมีแหล่งท่องเที่ยว Hidden Wow ที่ไหนบ้าง ตามน้องเอ็นดูไปกันเลยครับ จุดแรกน้องเอ็นดูพาทุกคนมาปักหมุดที่อ่างเก็บน้ำเขาเต่า ซึ่งเป็นโครงการตามพระราชดำริแห่งแรกของกรมชลประทานรายล้อมไปด้วยภูเขาและทางเดินทอดยาว มาถึงแล้วเนี่ยต้องไม่พลาดขึ้นไปไหว้พระ บนพิพิธภัณฑ์สำนักสงฆ์เขาเต่ากันนะครับ ว้าว ตอนนี้น้องเอ็นดูพาทุกคนมาศึกษาธรรมชาติป่ากงกลาง100 ปี ในวนอุทยานปราณบุรีครับ แต่ถ้าใครอยากชมพื้นป่าแบบ 360 องศาแล้วก็ ต้องขึ้นไปบนหอชมวิวกันเลยครับ อ๋อ น้องเอ็นดูลืมบอกทุกคนไปว่าอำเภอปราณบุรียังมีชายหาดสวยๆ ให้เราหลบความวุ่นวาย ไปพักผ่อนแบบชิลๆที่หาดเขากะโหลกด้วยนะครับ ถ้ำพระยานคร อีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญ กลางถ้ำมีพระที่นั่งคูหาคฤหาสน์เป็นพระพราแบบจัตุรมุขสร้างในสมัยรัชกาลที่ 5 ครับ ซึ่งนอกจากเรื่องราวทางประวัติศาสตร์แล้ว พระที่นั่งคูหาคฤหาสน์ยังเป็นตราประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์อีกด้วยครับ มาถึงอำเภอ300 ยอดกันทั้งที อย่าลืมแวะไปปักหมุดกันที่เกาะนมสาว และสักการะศาลเจ้าแม่นมสาวกันนะครับ น้องเอ็นดูพาทุกคนมาล่องเรือชมวิวคลองเขาแดง ในอุทยานแห่งชาติเขา300 ยอด ที่นี่เนี่ยมีภูเขาหินปูนรูปร่างสวยงามแปลกตา จนได้ชื่อว่ากุ้ยลิ้นแห่งประจวบคีรีขันธ์ครับ ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าโน่นโน่นโน่นโขลงช้างป่ากับฝูงกระทิงป่า ใช่แล้วครับ ตอนนี้น้องเอ็นดูอยู่ที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรีซาฟารีเมืองไทยนั่นเอง ทุกคนรู้ไหมครับ ว่าทำไมที่นี่จึงได้ชื่อว่าเมืองสามอ่าว ก็เพราะที่นี่เนี่ยมีทั้งอ่าวมะนาว อ่าวประจวบและอ่าวน้อยยังไงล่ะครับ แต่ถ้าอยากชมวิวทะเลแบบ 360 องศาแล้วก็ต้องขึ้นไปบนเขาช่องกระจกกันนะครับ หรือถ้าอยากเปลี่ยนบรรยากาศก็ขับรถออกนอกเมือง ไปชมอ่างเก็บน้ำคลองบึง ที่โอบล้อมด้วยภูเขา สวยสุดๆไปเลยครับ จ๊ะเอ๋ ตอนนี้น้องเอ็นดูอยู่ในป่าหินแกรนิต อุทยานแห่งชาติน้ำตกห้วยยาง นอกจากธารน้ำตก7ชั้น เย็นฉ่ำชื่นใจแล้ว ที่นี่ยังมีพืชพันธุ์ธรรมชาติให้เราได้ศึกษากันด้วยนะ แต่ถ้าอยากสัมผัสโลกใต้ทะเล ต้องไม่พลาดเกาะจานเกาะท้ายซีในอุทยานแห่งชาติหาดวนกรครับ หรือถ้าใครเป็นสายบุญ น้องเอ็นดูก็พามาที่ชุมชนท่องเที่ยวบ้านทุ่งประดูกราบขอพรพระนอนองค์ใหญ่ อายุเก่าแก่กว่า100 ปีครับ พระมหาธาตุเจดีย์ภักดีประกาศ เป็นอีกจุดที่น้องเอ็นดูพาทุกคนมาเที่ยว เห็นไหมครับ นั่นล่ะครับ องค์พระมหาธาตุรายล้อมด้วยเจดีย์หมู่9องค์ ที่สร้างขึ้นจากแรงศรัทธาของประชาชนครับ ส่วนโน้นทางโน้นนะครับ นั่นคือพระพุทธกิติสิริชัย พระพุทธรูปขนาดใหญ่ปางสมาธิหันพระพักตร์ออกทะเล ชาวบ้านส่วนใหญ่เรียกกันว่าหลวงพ่อใหญ่ครับ ไหว้พระแล้วก็ไปเที่ยวกันต่อเลย ที่อ่าวบ่อทองหลาง หรือน้ำตกไซคู่ เย็นฉ่ำชื่นใจ ในที่สุดน้องเอ็นดูก็พาทุกคนมาถึงอำเภอสุดท้ายของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วนะครับ ที่นี่เนี่ยคือผาฝั่งแดง ซึ่งเป็นหน้าผาทอดตัวเป็นแนวยาวริมทะเล และถ้ามองออกไปไกลๆโน่นเลยครับ ทุกคนเห็นไหมครับว่านั่นคือเกาะทะลุ แหล่งดำน้ำดูปะการังสวยงามครับ เห็นไหมล่ะครับว่าจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ยังมีที่เที่ยว hidden ว้าวรอให้ทุกคนมาปักหมุดเปิดประสบการณ์ใหม่ได้ทั้ง 365 วัน แล้วมาเจอกับน้องเอ็นดูกันนะครับ บ๊ายบาย